เบรกแนวรับมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็เบรก61จริงๆยังไม่ต้องรีบเข้าก็ได้นะครับเพราะ คิดว่ามันน่าจะมีดีดกลับขึ้นก่อน แต่เนื่องจากวาง MM ไว้แล้วก็เลยเข้าก่อน ดูลักษณะแล้วน่าจะดีดกลับขึ้นมาที่แนวรับก่อนแถวๆประมาณ6500ประมาณเนี้ยฮะ ก่อนที่จะลงยาว ตอนนี้กำลังรอออสยูอยู่ฮะ รอปิดแท่งนะครับมันเข้าไปฮิตที่คิจูแล้วก็เลี้ยงตัวที่คิจู ผมรออยู่ตอนนี้แท่งนี้น่าจะเป็นแท่ง confirm จะเป็น bearish engulfing แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ระวังไว้ให้ดีนะครับตัวนี้ยังมีแนวรับอยู่ที่ตรงนี้ ที่แถวแถว 0.099 ตรงเห็นเส้น Fibo 38.2 ไหมฮะตรงนี้เป็น Fibo ของ Time Frame Day ตรงนี้ยังจะเป็นแนวรับอยู่ แต่ถ้าจบแท่งนี้ด้วย bearish engulfing นี่ก็คงผมก็คงเปิด sell แล้วล่ะ นะดีดครับดีดกลับขึ้นไป นั่นนะครับ คาดว่าน่าจะขึ้นมา test แถวๆ 0.65 ก่อน GU ครับพี่ห่อ sell ไว้ครับ GU ผมก็ยังถืออยู่นะเนี่ยยังติดอยู่เลยเนี่ย ไม่ถึง TP สักทีลงมาเหมือนจะถึงจะติด Fibo ก่อน และดีดกลับไม่เทลงชิดซะทีเดียวแต่ว่าตอนนี้โมเมนตัมมาแล้วนะครับ โมเมนตัมต่ำกว่า 50% ละ เดี๋ยวถ้าหลุด ตรง 61.8 นี้อีกทีหนึ่งก็ น่าจะ sell เพิ่มได้อีกหนึ่งไม้ หลุดนี้นะฮะ หลุดเลอเดิมของมันเนี่ยที่ 15180 เนี่ย น่าจะ sell ได้อีกไม้หนึ่ง เดี๋ยวรอเปลี่ยนแท่งกันแป๊บหนึ่ง แต่ผมคิดว่า NJ เนี่ยน่าจะทิ้งตัวได้ NU ก็น่าจะทิ้งตัวครับดูจากโมเมนตัมแล้วแบบทิ้งตัวลงมาแรงๆเงี้ยน่าจะมี แรงอีกสักแท่งที่สองแท่งที่สาม สักสองสามแท่งนะฮะ ถ้ามันไม่ชน SL นะ คิดว่าน่าจะได้ TP พรุ่งนี้ ส่วนตัวอื่น ตัวนี้ที่มองไว้ว่าจะเปิด buy แถวโซนมันลงมา test ขอบเมฆแล้วก็ดีดกลับ ถามว่าตอนนี้ buy ได้ไหม เดี๋ยวถ้าจะ buy ให้แบบปลอดภัยนะครับ buy ให้ปลอดภัยเดี๋ยวรอตรงนี้ดีกว่า รอให้ขึ้นมายืนเหนือ 88.6 ได้ค่อย buy เวลาเข้าตามแผนแล้วผมไม่ค่อยกังวลนะ อย่าไปกังวลนะเข้าตามแผนเสร็จปุ๊บเข้าปุ๊บก็เปิด ออเดอร์เสร็จปุ๊บก็ตั้ง TP ตั้ง SL ไว้ แล้วก็หายไปเลยก็ได้แล้วกลับมาดูอีกทีเวลาเปลี่ยนแท่งดูว่ามันชน TP หรือชน SL ถ้าไม่ชน SL แล้วมีกำไรอยู่ถ้าพอใจก็ กด TP เอาไว้ก่อนไม่ต้องรอให้ชน TP ก็ได้ ส่วนที่เหลือก็หมดแล้วตัวที่มีเทรนจริงๆก็เนี่ยมีแค่3ตัว NU NJ ODU ตอนนี้รอ sell ODU นะครับเปิดไปแล้วครับผมเปิด sell NJ NU ไปแล้วเหลือเปิด sell ODU ไปอ่ะเปลี่ยนแท่งละ เปลี่ยนแท่ง เปิด sell NU ได้เลยฮะได้ราคาดีกว่าผม เปิด sell NJ ไปได้ราคาดีกว่าผม ODU ODU ตามระบบครับเป็น bearish engulfing จัดไป ดูนะครับทีนี้จุด TP SL ขอสวิงนิดนึง TP ก็ตรงนี้ครับ SL ประมาณสัก26 27 pip 26 pip TP 27เอานะ1ต่อ1เปิดไปแล้วฮะ โลบหน่อยตัวนี้ขอยาวหน่อยครับ TP สัก7027 70273เปิดออเดอร์แล้วก็ปล่อยไปไม่มีอะไร น่าจะมีทิ้งตัวแรงๆให้เห็นนะGU ไม่ยอมลง ก็เดี๋ยวขออธิบาย NJ ก่อนแล้วกันสาเหตุที่เปิด sell นะฮะเพราะว่า ผมเห็นมันราคาปิด หลุดแนวรับ ปิดพอดีแนวรับอะครับ แต่ว่าด้วยโมเมนตัมแล้วก็ตัว indicator ของอิชิโมกุบอกว่าลงแมกหน้าก็ลง พอตัวนี้มันขึ้นไปจริงๆมันฮิตไปแล้วหนึ่งที แท่งนี้ ฮิตไปหนึ่งทีแล้วราคาก็ย้อนกลับขึ้นแล้วก็แท่งเนี้ยเป็นแท่ง confirm ผมให้ตัวนี้เป็นแท่ง confirm ผมก็เลยเปิด sell หลังจากปิดแท่งนี้ก็เปิด sell ไปได้นะครับจาก H4 นะ แล้วก็วัดระยะ RR หน่อย ขึ้นมาถ้าแพ้ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก46 pip แต่ถ้าชนะ น่าจะได้สัก70ซึ่งมันประมาณเกือบ1 ต่อ 2ก็เลยเล่น ส่วนตัวนี้ ลักษณะจะเหมือนกับ ลักษณะจะเหมือนกับทางตัว NJ คือราคามันหลุดปิดหลุดแนวรับมาเลยนะ ปิดหลุดแนวรับมาเสร็จปุ๊บ ผมก็เปิด sell วัดระยะ RR ระยะการสูญเสียก็ ถ้าแพ้ก็คือ 66 pip ถ้าชนะตัวนี้ผมมองมากกว่า 71.8 นะ ผมมองให้ที่ 88.6 เพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะว่าโมเมนตัมของมันตรงนี้ฮะ RSI ของมัน น่าจะอยู่ที่ราวๆสัก 34 น่าจะลงไปได้อีก เพราะว่าถ้าเอาแค่นี้ก็ 62 pip กับ 66 pip ถามว่าถ้าจะเอาเร็วก็เอาตรงนี้ได้ฮะ ตรง 71.8 ได้ไม่มีปัญหาเหมือนกัน แต่ดูแล้วมันคงอยากจะลงมาทำเนี่ยฮะ 88.6 มากกว่า น่าจะนะ ตอบ ไม่ได้ประมาณการ ก็เลยเปิดเซลล์ไป ก็ประมาณนี้ฮะ ดู นอกจากดูสัญญาณจากตัว indicator เสร็จปุ๊บ แล้วก็ให้วัดระยะก่อนว่าคุ้มหรือเปล่า H4 เป็นยังไงบ้างพี่ตัวไหนนะ GU ป่ะ GU H4 ถามว่าเป็นแท่งกับตัวไหมเป็นแท่ง spinning top อ่ะ มันเป็นแท่ง spinning top ถ้าเข้ามาดูรายละเอียดอีกทีก็คือเนี่ย สาเหตุที่มันเด้งเพราะว่า มันชนขอบเมฆแล้วมันเลยเด้งขึ้นไปแต่ว่าแท่งสุดท้ายของ เป็นแท่ง bearish engulfing ลงมาดังนั้น มันยังไม่มีความจำเป็นที่จะรีบปิดออเดอร์ทำกำไรออกไปก่อน เพราะว่าพฤติกรรมสุดท้ายคือแท่งนี้ มันไม่ใช่แท่งที่แทงจาก ไม่ใช่แท่งกระทิงอ่ะ แท่งสุดท้ายมันบ่งบอกว่าราคา คนส่วนใหญ่ยังเห็นว่ามันลงต่อ ก็เลยยังไม่ได้รีบ ก็ยังถือต่ออยู่ spinning top นี้ คือเกิด คน sell ลงมาทำให้เกิด spinning top ก็ยังถือต่อไปอยู่ครับ ไม่รีบ รอมันต่อไปเรื่อยๆ ลงได้ยัง NJ NU OU เนี่ยฮะหลักการเทรดของผมมี ผมจะหา แบบเนี้ยแล้วก็เล่นไปตามระบบ บางตัวมาตามระบบแต่ระยะ RR ไม่ได้ แต่ถ้าระยะ RR ได้ก็ ก็เปิดออเดอร์กันไปตามนั้นตามภาษาแต่ว่าอย่าลืมในเรื่องของการ คำนวณ Money Management เข้าไปด้วยถ้าแพ้ แล้วจะทำให้พอร์ตเสียหายเท่าไหร่อะไรเงี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ยอมรับได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็คำนวณเข้าไปด้วย ก็มาดูกันครับว่าคืนนี้จะ SL หรือ TP 5 ทุ่มมาครับ เดี๋ยวมาหาตัวเล่นสั้นกันดีกว่า เล่น time 15จะดูที่ H1 ครับ เอา H1 เป็นตัวนำเทรน H1 เป็นตัวนำเทรนนะครับแล้วก็วัดแนวรับแนวต้านไปก่อน เหมือนเดิมครับเอา Fibo 50อยู่ที่เส้นคิจูน เนี่ยฮะเราก็ได้แนว TP มาแล้วเดี๋ยวเข้ามาดูทาง15หนึ่งว่า เป็นจังหวะเล่น คู่เงิน สาเหตุที่มองบายหนึ่งเมฆหน้าขึ้น เส้นการตัดขึ้น เส้นชิโกอุสแปมฝั่ง ตัวแท่งที ดังนั้นถ้าจะเปิดบายก็ รอตรง 71.8 รออยู่แถวๆนี้แล้วก็เปิดบาย แต่ว่าเดี๋ยวต้องมาดู risk reward กันอีกทีว่า มันจะพอไหม ทีนี้พอวางได้เสร็จปุ๊บเห็นไหมฮะเกิดอะไรขึ้น เราจะได้ตำแหน่งแล้วว่าราคาต้องขึ้น เจ้าสัญญาณ มันขัดแย้ง ในไทม์เล็กมันไม่สามารถจะเล่นได้ คือต้องรอให้เขาแสดงตัวมา double bottom ถ้า price pattern ใช่ครับคุณบี double bottom แต่การเกิด double bottom มันไม่ใช่ซื้อที่ bottom นะมันต้องไปซื้อที่หลังจาก break neckline ไปแล้วใช่ปะ พอเข้ามาดู time 15มันไม่น่าเล่นก็เราก็ไม่เล่นกันครับคู่นี้ สัญญาณของอิชิโมกุมันยังขัดกันอยู่ก็ไม่เล่น ส่วนทอง ดูทองโอ้โห H1 อยู่ในเมฆ H1 อยู่ในเมฆสัญญาณทุกอย่างมันขาขึ้นมา15 นาที15 นาทีเนี่ย ผมจะรอให้ เหนือขี้จูนนะถึงเปิดบายขึ้นไป วัดระยะ ปิดเหนือขี้จู สมมติปิดแถวเนี้ย ตัวนี้ได้10 pip SL 10 pip risk reward 1 ต่อ 1เฮ้ยตัวนี้น่าสนใจแต่ว่าอย่าลืม ของทองด้วยนะเยอะมหา ไม่คุ้มนะเล่นเข้าไปแล้วไม่คุ้มก็ไม่น่าเล่น มาดู GCAD GCAD เห็น H1 ไหม H1 เนี่ย สัญญาณเป็นขาขึ้นหมด เดี๋ยวมาดู time 15 นาทีว่าเล่นได้ไหม time 15 สัญญาณมันบอกว่าเป็นยังเป็นเทรน ก็ปล่อยไป เพราะ ที่บอกว่า H1 เป็นเทรนขาขึ้นเพราะว่าเมฆหน้า เป็นเทรนขา TK Cross เป็นแบบ up แล้วก็ชิโอกุ span อยู่เหนือแท่งที่ อยู่ แต่พอเข้ามาดู M ซึ่งเราจะเล่นสั้น สัญญาณทุกอย่างมันเป็นสัญญาณขาลงมันขัดอยู่กับ H1 ดังนั้นตัวเนี้ยปล่อยผ่านไปก่อนนะครับไม่เล่น เอาตัวไหนดีเอา EU เอา EU ดูดิว่าเล่นได้ไหม ขอดู H1 ก่อน H1 สัญญาณทุกอย่างเป็นฝั่งเมฆหน้า TK Cross น่าจะลงแหละลักษณะเนี้ยแล้วก็ชิโก อยู่ตรงนี้ ผมมองลงไว้ จะเล่น sell สั้นๆ ทีนี้พอมาดู time 15 เนี่ย ปรากฏว่า ราคามันยืนเหนือคิจูนตรง สัญญาณของอิชิ มันบอกว่ามันเป็นเทรนขาลงดังนั้นตัวนี้ก็ยังเล่นไม่ได้ฮะเล่นสั้นปล่อยผ่านไปก่อน EJ ตัวนี้แค่ตัวเทรนก็บอกว่า sideway อยู่แล้วครับที่ H1 ดังนั้นปล่อยผ่านไปก่อนไม่น่าสนใจ GA ดู H1 GA H1 sideway ครับไม่ต้องดูไม่ต้องเข้าไปหาจังหวะเล่นใน Time Frame 15 แล้วครับ ตัวนี้น่าสนใจ ตัวนี้น่าสนใจตรงไหนรู้ไหมฮะ ตรงนี้ H1 ขาขึ้นหมดแล้วนะ H1 ขาขึ้นหมดแล้วนะเดี๋ยวดูดิว่า15 นาทีมีจังหวะให้เล่นไหม มันก็ไม่ใช่ใช่ไหม ถ้าจะรอ H1 เนี่ย ตรงนี้ต้องรอปิดแท่งก่อนครับคิจูนฮิตอะรอปิดแท่งก่อน วัดระยะไว้นิดนึง นะพอได้ระยะเราจะเห็นระยะ TP แล้วนะ ระยะ TP คือ โซนนี้ ต้องรอจบแท่งนะครับว่า จบแล้วเขาจะอยู่ตรงไหน ถ้าจบแล้วอยู่ตรงนี้ การทำ TP และระดับ 15 แต่ระดับ SL มัน 20 pip มันไม่น่าเล่นนะฮะ มันไม่น่าเล่น แต่ถ้าปิดด้วยโดจินะ หรือจบแบบเนี้ยฮารามิ สมมุติจบแท่งนะ แล้วขึ้นแท่งใหม่ ระยะทำ TP มันอยู่ที่ 27 pip แล้วก็ SL มันจะอยู่ที่ 15 pip อันเนี้ยน่าเล่น แต่ถ้าเข้ามาดูใน time 15 ถ้าเราจะหาจุดเข้าเจ๋งๆ ตอนนี้สัญญาณของ M15 มันขัดกันอยู่ฮะ มันก็ไม่น่าเล่นเท่าไหร่ ก็ปล่อยมันไปก่อน ส่วน GU รอเล่นฝั่งบายนะ ถ้าจะเล่นสั้นแต่เราเปิดไม้เซลยาวไว้แล้ว ผ่านไปก่อน ไม่เอา ตัว GJ เนี่ย โคมู breakout นะ ถ้าจะเล่นสั้นนะ ถ้าจะเล่นเนี่ย ผมมองว่าแท่งเนี้ยขอ confirm นิดนึงเผื่อ run ยาวเนี่ยอ๋อยาวไม่ได้ครับ ระยะ TP มีละขอบเมฆได้แค่นี้แหละครับเนี่ยฮะระยะเนี้ยถ้าใครเปิดนะ ถามว่าเปิดตอนนี้ทันไหม ผมมองว่าเปิดทันนะ เฮ้ย ไม่ได้ครับ เมฆหน้า เมฆหน้าเป็นขาลงครับ ขัดอยู่กับสามเงื่อนไขของอิชิโมกุ ตัวนี้คาดว่านั้นจะเกิดสภาวะ sideway น่าจะ sideway ฮะ ปล่อยไปก่อน ไม่เอา GJ เห็นไหมฮะ อันนี้ Buddha Bless แต่ถ้าไม่เบรก 945 ลงมาเนี่ย การลงก็จะไม่แรงเท่าไหร่ ถ้าเข้ามาตั้งแต่ตอนนู้นก็จะคงไม่ได้กำไรสักเท่าไหร่ เพราะ3ปี speed มันถ่างมากกว่านั้น ก็หมดแล้วครับ ไม่มีจังหวะเล่นสั้นเลย H1 ขึ้น 15ล่ะ 15 ยัง ก็ยังไม่ได้เล่นครับ ยังหาจังหวะเล่นไม่ได้นั่นนะฮะ หมดแล้วครับ ไม่มีแล้วนี่ เล่นสั้นก็เล่นไม่ได้แล้ว จังหวะไม่มีแล้ว อย่าเผลอไปเล่น time 15โดยไม่ดู time H1 นะ ถ้า time 15เล่นฝั่ง sell สัญญาณเป็นขาขึ้นนะอย่าสุ ดูให้ครบนะ frame เล็กมันจะหลอกเราได้ดังนั้นอยากให้ไล่ดู time frame ใหญ่ก่อน หมดไม่มีจังหวะเล่นเดี๋ยวมารอดูกันอีกทีตอน 2 ทุ่มดูดิว่า จะมีจังหวะเล่นใน time เล็กๆล้อสอง ช่วงนี้หลายๆคู่ ออกค่อนข้างจะ sideway ฮะ